สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีธนูกันก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ The Temperance เข้ามานะครับ ไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีธนูหลายท่านที่เหมือนกับตอนนี้เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาทุ่มเทน้ำเต็มแก้วไหม เหมือนชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยมีความรู้สึกที่เวลารักใครเนี่ยมักจะทุ่มเทจนหมดอ่ะ อาจจะเหมือนกับคนที่เคยเติมเต็มให้กับเขาไป ให้เขาไปทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งเหมือนกับสิ่งดีๆ ภาพถ่ายเห็นไหมครับ กาจะเปิดเป็นการเปิดกิจการให้ซื้อบ้านซื้อรถ ทุ่มเททั้งกายทั้งใจ ทุ่มเททั้งเงินทั้งทอง ทุ่มเทให้ทั้งหมดทั้งตัวทั้งกายทั้งใจทั้งความรักเลยแหละ แต่เหมือนกับคุณให้ไปจนเหมือนกับน้ำมันล้นออกมาเห็นไหมครับ นั่นหมายถึงความรักที่เหมือนกับคุณเฝ้ารออยู่ว่าฉันต้องเติมเต็มอีกเท่าไหร่ ฉันต้องรออีกนานแค่ไหน ฉันต้องทำอีกนานแค่ไหนอ่ะ ถึงจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร ถึงจะเห็นคุณค่า ถึงจะเห็นความรู้สึกกัน แต่เห็นไหมครับว่าไพ่ของผู้ชายคนหนึ่งที่เขากำลังรู้สึกเฉยชากับคุณเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีธนูท่านที่ทำให้ใครสักคนหนึ่ง แต่เขากลับนิ่งเฉย แต่เขากลับเย็นชา แต่เขากลับเฉยชากับเรา ฉันไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับความรู้สึกชาวราศีท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ รักทุ่มเทใจ แต่ได้ความรู้สึกที่มันเหมือนกับน้ำล้นแก้วออกมา ได้รับความเสียใจความเจ็บปวดกลับคืนมานะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกร้องไห้เสียใจผิดหวังกับสิ่งที่เราให้ใครสักคนหนึ่งไปแต่กลับต้องสูญเสียมันไป นะครับ กับการได้รับความเฉยชากลับมาบ้าง ได้รับความรักที่ไม่ชัดเจนกลับมาบ้าง ได้รับความรักที่เหมือนกับ ไพ่ไปต่อมาเด็กถือไม้เท้า การนอกใจการเดินจากคุณไป แต่เด็กถือไม้เท้าไปเห็นภาพของผู้ชายคนถือดอกไม้ในมือแล้วเหมือนกับมองเห็นรูปปั้นของคนที่เขารักอยู่อ่ะ ฉันไพ่ใบนี้ทำนายแบบนี้แล้วกันว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยนะครับเขาอาจจะเหมือนกับคนที่ถือความรักของคุณอยู่ นั่นหมายถึงว่าการที่เขารู้ตัวเลยว่าเฮ้ยคุณมอบความรักนะคุณเดินมาส่งเขานะ วันนี้ด้วยน้ำตาด้วยความเจ็บปวด เทมปูแรนครับ ด้วยความเสียใจ คุณเดินมาส่งคนที่คุณรัก ด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับแม้คุณจะให้อะไรไปก็ตามมันเหมือนกับตามไปด้วยอ่ะ วันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าได้รับความเสียใจได้รับความเจ็บปวดเสียใจ ได้รับความไม่ชัดเจนหรือการนอกใจหรือเขาเดินจากคุณไปอ่ะ แต่สิ่งที่เขาเอาคุณไปด้วยหมายความว่าเขาได้ความรัก เขาเอาความรักคุณติดตัวไปด้วย เขานึกถึงภาพถ่าย เขานึกถึงรูปปั้นของคุณ เขานึกถึงคุณตลอดเวลาที่เขาเดินจากไปนั่นเอง ฉันเด็กถึงไม้เท้าทำนายแบบนี้ได้ว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ย เหมือนคนคนหนึ่งที่ยังคิดถึง ยังนับถึงความรัก ยังได้รับความรักจากคุณ เขารู้ว่าคุณเดินมาส่งเขา ถ้าเกิดไม่มีคุณเขาอาจจะไม่มีความสุขวันนี้ เขาอาจจะไม่ได้เจอคนใหม่ก็ได้นะ ด้วยน้ำตาคุณเดินมาส่ง นะครับ ด้วยความเจ็บปวด ด้วยความเสียใจ เหมือนกับทางของฝุ่นน่ะ ฝุ่นมันเข้าตา ที่เขาเห็นอาจจะเป็นฝุ่นเข้าตา นะครับ แล้วคุณเดินมาส่งเขาอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ แม้คุณจะเจ็บหรือเสียใจหรือร้องไห้ก็ขอให้เขาไปเจอทางที่ดี ขอเพียงให้เขามีความสุขเนี่ย เราก็เหมือนกับคนคนนึงที่ยอมเจ็บยอมเสียใจยอมเหมือนกับให้เขาไปทั้งตัวทั้งกายทั้งใจนั่นเองครับ ฉันไพ่ใบต่อมานะครับ เป็นไพ่ของ Two of Cups เข้ามา ไพ่สองถ้วยนะครับไพ่สองถ้วยใบนี้เปรียบเสมือนกับคนคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกถึงความรักที่อาจจะห่างกันไปอาจจะจากกันไป ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ชาวราศีท่านเนี่ยจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เคยอยู่ด้วยกันเคยรักกันเคยเป็นความรักที่ดีต่อกันมาก่อนเช่นวางแผนสร้างครอบครัวหรือคุณอาจจะมีครอบครัวกันแล้วหรือคุณมองเขาเนี่ยเป็นคู่แท้รักแท้เพราะมีบ้านหลายๆหลังเนี่ยอยู่ตรงข้างๆกันเลยอ่ะคุณอาจจะคิดจะสร้างครอบครัวหรือวางแผนชีวิตซื้อบ้านอยู่ด้วยกันแต่สิ่งที่สัมผัสได้หมายความว่าพอจากกันไปหรือเลิกกันไปเนี่ยไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับการที่เขายังรู้สึกถึงความรักคุณไม่พอแต่การที่เขาเนี่ย มีการแอบมองแอบส่งมีการแกบกลับมาขอโทษครับพูดผิดมีการกลับมาเหมือนกับ Temperance น่ะคนที่เขาเฉยชากับคุณในวันนั้นคนที่เขาทิ้งคุณไปในวันนั้น เพิ่งกลับมารู้สึกตัวในวันนี้เพิ่งกลับมาต้องการความช่วยเหลือเด็กถึงไปเช้าสองถ้วยเพิ่งกลับมาแอบมองแอบส่งเพิ่งกลับมานึกถึงได้ว่าถูกออกครับนี่คือคนที่เขารักนะนี่คือรักแท้ของเขานี่คนที่เขาคิดผิดนะนี่คนที่เขาทำผิดไว้นะ ฉันไพ่ไปนี้ทำนายว่าคนรักของชาวราศีท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนที่คิดผิดทำอะไรไปตามอารมณ์ตัวเองหัวใจกระดาษอะเบาๆก็ขาดเบาๆก็ปลิวปลิวไปตามสายลมรักของเขาเรื่อยไปปลิวไปหาคนอื่นปลิวไปหาคนที่เหมือนกับคิดว่าดีกว่าเราแต่สุดท้ายไพ่ใบนี้ทั้งหมดหมายความว่าพอเขาไปแล้วอะเขากลับมาอยู่ตรงนี้เขากลับมาถึงความรักเขาจริงอยู่ตรงนี้ ฉันเด็กถือไม้เท้ากับสองถ้วยหมายความว่าคนที่กลับมาคิดได้กลับมารู้สึกตัวกลับมารู้สึกผิดกลับมารู้สึกเลยว่านี่คือความรักคุณเดินมาส่งเขาคุณรักเขามากแค่ไหน แต่ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ The Chariot ไพ่ใบต่อมาคือ The Chariot คือการเห็นแก่ตัว ถ้าเกิดคนคนนี้ The Chariot ขึ้นมาหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามเป็นคนรักของคุณเขาทิ้งคุณไปแล้วเขาไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเขาไปรอดมันเป็นอย่างที่เขาคิดอย่างที่เขาต้องการล่ะเขาก็เหมือนกับ The Chariot อะ เขาก็ไม่คิดถึงคุณหรอกเขาก็คิดว่าเขาสามารถเจอทางที่ดีเขาก็สามารถดูแลตัวเองเขาก็สามารถไปเจอคนที่เขารักหรือปกป้องเขาได้มากกว่าเราอะ ซึ่ง The Chariot หมายความว่าคนคนหนึ่งพอเขารู้ว่าคุณไม่ดีคุณเจ็บคุณเสียใจคุณร้องไห้ ตอนที่คุณรักเขามากตอนที่คุณทุ่มเทหัวใจตอนที่คุณเสียใจเนี่ยเขากลับไปอยู่กับใครวันที่คุณมีน้ำตาเขาไปอยู่ไหน เช่นไพ่ Temperance กับไพ่ The Chariot หมายความว่าคนรักของชาวราศีท่านเนี่ยมักจะเหมือนกับทิ้งคุณไปตอนที่คุณเจ็บทิ้งคุณไปตอนที่คุณมีปัญหามองว่าคุณไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมีเป็นพันหมื่นเหตุผลนะครับในการบอกเลิกบอกลากันไปหรือทิ้งคุณไปตอนที่คุณเหมือนกับเสียใจหรือคุณรักเขาอะแต่พอคุณรู้สึกว่าเหมือนกับคุณเริ่มอยู่ได้คุณเริ่มดี The Chariot พอเขาไปไม่รอดเนี่ยแหละเอาตรงๆเลย พอเริ่มรู้สึกตัวว่าไปไม่รอด The Chariot คือการกลับมา แล้วไพ่ใบนี้คือ The Chariot หมายความว่าพอเขารู้ตัวว่าเขาไปเจอทางที่ผิดเจอทางที่ไม่ดีเขาก็กลับมารับคุณแล้วเขาก็กลับมาหาคุณแล้วว่าเหมือนกับแค่อยากให้คุณไปด้วยอยากให้คุณเดินมาส่งเขาอีกแล้ว ซึ่ง The Chariot ที่บอกไปครับชาวราศีท่านอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่ปกป้องดูแลเขามาโดยตลอดเขารู้นะครับว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเขารู้นะครับว่าวันนี้ชาวราศีท่านเนี่ยเดินมาส่งเขาด้วยน้ำตาด้วยความเจ็บปวดด้วยความเสียใจคุณทำเพื่อคนที่คุณรักถ้าเกิดเขาไปรอดเขาก็ไปถ้าเกิดเขาไปไม่รอดเขาก็จะกลับมาแต่ผมทำนายไว้ก่อนเลยว่าคนที่เลิกลากันไปไม่เกิน4 เดือน ไม่เกิน4เดือน5เดือนนะทำนายว่าไพ่ขึ้นมาว่า Four of Cup Four of Cup นะครับ กลับมาขอคืนดีกลับมาสู่ขอกลับมาขอมั่นหมายกลับมาทวงคำสัญญากลับมาต้องการคุณแล้ว ฉัน Four of Cup ทำนายแบบนี้เลยว่าพอคุณใส่ชุดแต่งงานรอเขาอะคุณมองเขาเป็นรักแท้ของคุณเลยนะหรือคุณอาจจะแต่งงานหรือมีคู่ชีวิตหรือการสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันหรือวางแผนคิดจะเป็นแบบนั้นเลย เขาทิ้งคุณไปเห็นไหมครับแต่พอเขาไปไม่รอดสี่ถ้วยทำนายแบบนี้เลยใครเลิกลาคนรักไปไม่เกิน4เดือนไม่เกิน5เดือน นะครับคนรักของคุณ ไปไม่รอด นะครับเขาคิดว่าเขาไปเจอคนที่ดีกว่าเขาคิดว่าเขาเจอคนที่ดูแลเขาได้ปกป้องเขาได้มากกว่าเรา นะครับสามารถรักเขาได้มากกว่าเราอะแล้วพอเราปล่อยเขาไปแล้วอะสุดท้ายเขาไปเลือกคนนั้นแล้วอะแต่เขาเห็นไหมครับสี่ถ้วยเขากลับมาหาคนที่แต่งงานกับเขาเขากลับมาหาคู่ชีวิตของเขาเขากลับมาหาคนที่เป็นคู่ครองหรือคนที่คิดจะเป็นครอบครัวหรือคิดจะแต่งงานกับเขาหรือแต่งงานกับเขาเนี่ยแหละก็คนที่อยู่ตรงนี้ชาวราศีธนูหลายท่านที่มาดูคลิปนี้ ฉัน Four of Cups ทำนายแบบนี้ว่าเขากลับมาในวันที่คุณเนี่ยเจ็บไปแล้วเสียใจไปแล้วเขากลับมาในวันที่คุณเนี่ยเดินออกมาในวันที่คุณเดินจากไปครับเพราะไพ่ไปต่อมาเป็นของคนรักของชาวราศีธนูหลายท่านที่เหมือนกับ The Empress ครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะครับในช่วงเดือนมีนาคมตั้งแต่วันที่15ถึง31มีนาคมเนี่ยคือการที่คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากแต่งงานกับเขารักมากๆถามว่ารักอยู่ไหมคุณก็รัก ห่วงใยไหมก็ห่วงใยมองเขาเป็นคู่ชีวิตด้วยซ้ำแต่ที่เดินออกมาเพราะเหมือนกับรู้สึกว่าผิดหวังเสียใจกับการที่ เราไปคู่เขาเรารักเขาเขามองเรามองไปเขาเป็นรักแท้แต่เขากลับมองว่าเราไม่ใช่คนตัวจริงของเขาเราไม่ใช่ตัวเรากลายเป็นตัวเลือกไปแล้วอะถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องเลือกฉันเลย ฉันไพ่ The Empress ไปนี้ทำนายว่าชาวราศีธนูท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนที่ยอมปล่อยที่ใจยังรัก นะครับเหมือนกับ The Empress คือการที่เหมือนกับใครเลิกลาคนรักนะครับเกิน6เดือนขึ้นไปเกิน1ปีขึ้นไปเนี่ยคุณอาจจะถอยออกมาอยู่ที่ของเราคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ได้มีความสุขถามว่าเขากลับมาไหมเขากลับมาแต่เป็นการกลับมาแบบ5ถ้วย กลับมาเพราะไปไม่รอดกลับมาเพราะรู้สึกแล้วว่าคุณเนี่ยคือคนที่คอยปกป้องดูแลเขากลับมาเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะสูญเสียความรักของเขาไปให้กับคนที่ดีกว่า เช่นคนรักของชาวราศีท่านเนี่ยพอเห็นว่าชาวราศีธนูเนี่ยเริ่มไปเจอคนที่ดีกว่าเริ่มมีความสุขเริ่มเจอความรักใหม่ๆเข้ามานะครับ เด็กถือไม้เท้ากับไพ่2ถ้วยทำนายในกรณีของคนโสดหรือคนที่ตัดสินใจเลิกลาคนรักไปเกิน6เดือนหรือ1ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะเหมือนกับคนคนนึงที่มีทางไปต่อแล้วนะคุณมีความรักใหม่เข้ามาคุณเจอความรักที่ดีแล้วนะแต่เขาเนี่ยกลับมาห่วงก้างคุณ5ถ้วยคนเก่ากลับมาสร้างความวุ่นวายคนเก่ากลับมาห่วงก้างกลับมาไม่ให้คุณไปกลับมาคิดได้กลับมารู้สึกผิดกลับมาหาคุณในวันที่คุณเนี่ย มีความสุขในวันที่คุณเจอความรักในวันที่คุณเจอคู่ครองในวันที่คุณมีความรักที่ดีแล้วนั่นเอง เช่นชาวราศีธนูท่านผมทำนายแบบนี้นะว่าเดือนมีนาคมคนโสดหรือคนที่เลิกราคนรักนะครับเกิน6เดือนเกิน1ปีทำนายแบบนี้ว่าเขาจะกลับมาแอบมองแอบส่องกลับมารู้สึกผิดกลับมาอยากได้คุณกลับมาหาคุณในวันที่คุณเนี่ย เดินออกมาในวันที่คุณเจ็บแล้วในวันที่คุณเสียใจในวันที่คุณเจอความรักที่ดีในวันที่คุณเจอความชีวิตใหม่เจอความสุขทั้งเรื่องการงานการเงิน นะครับอาจจะมีความสุขในการที่เฮ้ยมีทางของเราแล้วชีวิตดีขึ้นแล้วอยู่ด้วยตัวของเราเองแล้วเจอคู่รักเจอสิ่งดีเข้ามาแล้ว ชาวราศีท่านผมทำนายแบบนี้ว่าคุณมีเนื้อคู่คู่ครองพบเจอจากการเดินทางทางโซเชียลธาตุไฟธาตุน้ำ นะครับ หลายๆคนจะพบเจอความรัก The Chariot ด้วยเจ้าชายขี่ม้าขาวดีกว่ากลับไปโง่งมงายกลับไปอยู่คนขี่ควายกลับไปอยู่คนที่เหมือนกับหลอกลวงเราคิดว่าเราโง่คิดว่าเรายอม แต่คุณไม่ได้โง่นะคุณยอมเพราะรักที่คุณทำมาไปทั้งหมดทั้งมวลเพราะรักคำเดียวนั่นเองครับ ฉันไพ่ใบต่อมาทำนายแบบนี้ว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีธนูและการแนะนำคือไพ่ของ Four of Pentacles เข้ามา คือการที่เหมือนกับคนรักของคุณเนี่ยกลับมาแต่ว่าคุณเนี่ยยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่า ฉันถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปไม่เกิน4เดือนถึง5เดือนเนี่ยทำนายแบบนี้ครับว่ามีการกลับมาที่เขาอาจจะกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาส่งสัญญาณหาคุณกลับมาติดต่อคุณกลับมาซ่อมแซมในวันที่ความรักของเขาเนี่ยกำลังจะสูญเสียหรือกำลังจะจากไป กลับมามองเห็นดอกไม้แล้วกลับมาเพราะมันเขาเจ็บมากลับมาเพราะเขาทำร้ายคุณเอาไว้กลับมาเพราะเหมือนกับกักเอาไว้ด้วยคำว่ารักกักเอาไว้ด้วยคำว่าคิดถึงกักคุณเอาไว้ด้วยคำว่ารอนะครับเหมือนกับพอสุดท้ายแล้วอะกลับมากักคุณเพราะกลัวจะสูญเสียคุณไปนั่นแหละมารักทำไมตอนนี้ตอนที่จะเสียฉันไปทั้งที่เคยรักเคยทุ่มเททั้งหมดใจแต่เขากลับทิ้งมันนั่นเอง ฉัน Four of Pentacles หมายความว่าอยู่ที่ชาวราศีธนูแล้วว่าคุณยังรักและก็รอเขาอยู่ไหมแต่ไพ่ใบนี้แนะนำว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปไม่เกิน 4-5 เดือน แนะนำครับอาจจะลองส่งคลิปนี้ไปหาเขาอาจจะลองพูดกับเขาเองหรืออาจจะลองเหมือนกับส่งสัญญาณบางอย่างให้เขารู้ว่าเฮ้ยเรายังจะรอเขาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะเราจะรอเขาถึงมีนาเมษานี้นะแล้วก็ไม่รอแล้วนะเพราะถ้าเกิดเกิน4เดือน5เดือนเป็นต้นไป 4 เดือนครับคุณเริ่มดูแลตัวเองคุณเริ่มเจอกวางเจอแพะเจอสิ่งที่มันสวยงามเจอดอกไม้คุณเริ่มมีคุณค่ามากขึ้นคุณเริ่มมีชื่อเสียงคุณเริ่มมีสิ่งดีมาเข้ามามากขึ้น ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าได้รับสิ่งดีเข้ามาในตัวเองเปิดรับสิ่งดีเข้ามาเปิดรับพลังงานดีๆเข้ามาแม้กระทั่งคนที่มาทำร้ายคุณหรือคนที่จากคุณไปเนี่ยก็ถือเสาเข็มมาแล้วอยากจะเข้ามาซ่อมแซมอยากจะเข้ามาทำบ้านใหม่แต่จะกลับมาซ่อมแซมวันที่มันแตกสลายเสียใจเจ็บปวดร้องไห้ไปแล้วนั่นเองครับ ฉันไพ่6ถ้วยค่อนข้างจะชัดเจนเรื่องของการที่มีใครสักคนหนึ่งมัวเมานับพันปีกับคุณน่ะมีใครสักคนหนึ่งยังลืมคุณไม่ได้มีใครสักคนที่เขายังจดจำความรักของคุณอยู่จดจำสิ่งดีของคุณอยู่6ถ้วยคือการกลับมาครับใครเลิกลาคนรักไปไม่เกิน 5-6 เดือนคือการกลับมาคืนดีกลับมารักกันกลับมาอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดมันเกิน6เดือนหรือ1ปีไปแล้วเนี่ย ไพ่6ถ้วยเป็นทำนายแบบนี้เลยว่าความรักที่คุณให้เสียไปเนี่ยสุดท้ายเขากลับมาก็จริงแต่เป็นการกลับมาแบบเพิ่งกลับมาแบบเปิดเนตรกลับมารู้อ่ะเพิ่งกลับมาตื่นเพิ่งกลับมาได้สติจากการมัวเมานับพันปี เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาไม่สามารถลืมคุณได้เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาไม่สามารถจะสูญเสียความรักแต่เขากลับมารักษาคุณไม่ได้แล้วเพราะว่า เห็นไหมครับเขาไปเลือกผู้หญิงคนอื่นเขาไปเลือกผู้ชายคนอื่นเขาไปรักคนอื่นนะครับตอนที่เสียเราไปเขากลับทิ้งมันตอนที่คุณรักเขาหมดใจเขากลับไปรักคนอื่นก่อนเขากลับไปเลือกคนอื่นก่อนเราอะ ชั้น6ถ้วยนะครับและไพ่2ถ้วยเข้ามาทำนายแบบนี้นะครับว่าคนรักของชาวราศีธนูท่านเนี่ยจะกลับมาในวันที่คุณเดินออกมาในวันที่คุณเดินจากไป นะครับเขาอยากให้คุณกลับไปเขากลับมาหาคุณวันที่คุณเดินออกมานั่นแหละแต่ไพ่5ถ้วยใบนี้กับไพ่2ถ้วยทำนายว่าชาวราศีธนูถ้าเกิดเลิกราคนรักไปเกิน6เดือนหรือ1ปีเนี่ย คุณมีโอกาสเจอความรักที่เป็นเหมือนกับ6ถ้วยกับ2ถ้วยคือการพบเจอความรักที่ดีกว่าเดิมพบเจอพลังงานใหม่ๆที่ดีกว่าแต่คนเก่าชอบกลับมาสร้างปัญหาต้องระวังให้ดีนะคนเก่ากลับมากักกลับมาดึงนะครับอย่าไปอยู่กับอะไรที่มันวังวนถ้าเกิดเราเจอชีวิตที่ดีแล้วไพ่แนะนำแบบนั้น แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ2ถ้วยกับ6ถ้วยหมายความว่าพบเจอกัลยาณมิตรที่ดีพบเจอคนรักที่เหมือนกับไม่ต้องมานั่งหลอกลวงกัน พบเจอ2ถ้วยคู่รักความจริงใจคนที่เหมือนกับเปิดหน้ากากคุยกันนะครับรักกันชอบอะไรเหมือนกัน คู่ครองหรือรักแท้การแต่งงาน นะครับการมีบุตรทำนายชาวราศีธนูท่านได้ว่าคุณมีเกณฑ์พบเจอคู่ชีวิตการแต่งงานงานมงคลสมรสข่าวดีนะครับหรือการมีบุตรนะครับการมีครอบครัวที่อบอุ่นการเจอความรักที่มีความสุขจริงใจ ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันและเป็น The Chariot ด้วยนะดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเข้ามาปกป้อง นะครับพบเจอคนรักที่เหมือนกับสามารถปกป้องเราได้สามารถดูแลเราได้และคนคนนั้นเนี่ยจะไม่เดินจากคุณไปไม่ทิ้งคุณไปเหมือนกับควาย2ตัวที่จากเราไปหรือควายตัวนั้นที่จากเราไปนั่นเองครับ ไพ่ใบสุดท้ายครับขึ้นมาว่า The Hierophant ครับทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีธนูท่านเลยว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเพราะ Hierophant ขึ้นมาหมายความว่าข่าวดี นะครับข่าวดีที่เกิดขึ้นกับคุณหมายความว่าสิ่งสวยงามมันจะค่อยๆเกิดขึ้นนะดอกไม้อันใหม่คนรักที่เลิกลากันไปจะกลับมาถ้าเกิดไม่เกินเวลาที่ผมทำนายให้แต่ถ้าเกิดเกิดจากนั้นไปเนี่ย Hierophant หมายความว่าสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยแค่จะบอกคุณแค่นั้นแหละว่า คุณทำบุญนะคุณทำดีแล้วนะคุณทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนที่คุณรักคุณมอบรักแท้กับใครสักคนหนึ่งไปแล้วนะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวล Hierophant หมายความว่าความรักที่ดีสิ่งดีๆคุณทำลงไปมันจะส่งผลให้คุณเนี่ยได้พบเจอความรักที่ดีเช่นกันคุณจะพบเจอคู่ครองรักแท้คนรักที่เหมาะสมคู่ชีวิตของคุณจริงๆการแต่งงานนะครับข่าวดีที่ดีกว่าเดิมแต่เกิดใครเลิกลาคนรักไปแล้วเกิดรู้สึกว่าเพิ่งลากันไปอย่างที่พูดไปไม่เกิน 5-6 เดือน ไม่เกิน4เดือน5เดือนเนี่ยจะกลับมาดีจะกลับมารักกันได้นะขอเพียงแค่ลองทำเปิดใจขอเพียงแค่ลองให้ค่อยๆคุยกันขอเพียงแค่นึกถึงสิ่งดีนึกถึงความรักดีๆนะครับทำตามคำสัญญาทำตามสิ่งดีเลือกสิ่งที่ถูกต้องอย่าตัดสินใจผิดอย่าตัดสินใจเลือกคนอื่นอย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลยนั่นเองครับ ฉันไพ่ Oracle เข้ามานะครับแนะนำชาวราศีธนูท่านในเดือนมีนาคมว่า Rite of the Passage ใช้ความจริงใจนะครับที่คุณให้กับใครสักคนหนึ่งไปความรักแท้นะครับหรือพิธีกรรมหรือการส่งคำทำนายอันนี้ไปให้กับคนที่คุณรักหรือคุณที่คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรักหรือคุณดีใครสักคนหนึ่งก็พอแล้วเชื่อมั่นในสิ่งดีๆเชื่อมั่นในความรักดีๆเชื่อมั่นในคำสัญญาที่คุณให้สักคนหนึ่งไป แม้ว่าคนคนนั้นของคุณจะทำร้ายคุณแค่ไหน สุดท้ายเขาจะพ่ายแพ้ต่อคุณเอง Rite of Passage เขาจะพ่ายแพ้ต่อความรักที่จริงใจของเรานั่นแหละเขาทำร้ายคุณไม่ได้หรอกมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ปกป้องคุณอยู่นะครับอาจจะมีการครับเทพเทวดานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคอยดูแลชาวราศีธนูอยู่นั่นเองฉันอย่าไปคิดไม่ร้ายอย่าไปคิดไม่ดีอย่าไปทำไม่ดีเหมือนกับที่คนเขาเนี่ยที่เขาทำร้ายคุณนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ